สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่ศิริวันนี้จะพาเพื่อนมาทำ แกงเขียวหวานฟักนะคะเพื่อน ก่อนอื่นเนาะ เราก็ จะนำกะทิส่วนหนึ่งนะคะเพื่อนพี่ศิริใช้เป็นกะทิกล่อง 250 ml วันนี้นะคะ เราจะนำมาผัดเครื่องแกงเนาะ เครื่องแกงพี่ศิริใช้2สีเนาะก็มีแกงเขียวหวานแล้วแกงเผ็ดสีแดงใช้สีแดงนิดหน่อยเพื่อให้สีมีความสวยงาม พี่ศิรินำกะทิ ใช้ประมาณ 2-3 ช้อนแกงเนาะมาผัด พริกแกง ผัดให้หอมนะคะเราจะใช้พริกแกงมาผัดก่อน ผัดกับกะทินะคะเพื่อน ตอนผัด เครื่องแกงนะคะเราจะใช้ไฟกลาง นะเราใช้ไฟกลาง ผัดเคี่ยวกะทิจน ให้พริกเครื่องแกงหอมแล้วก็แตกมันนะ นี่ต้องผัดด้วยความใจเย็นนิดนึงนะเพื่อนนะ แล้วก็ใช้ไฟกลางอ่อนๆนะคะ เราก็จะเคี่ยวจนกว่ากะทิแตกมัน นะพริกแกงก็จะสุกหอม เมื่อเราผัดเครื่องแกงพร้อมแล้วนะคะเพื่อนอันนี้เราใช้ไฟกลางเนาะผัดเคี่ยวจน พริกเครื่องแกงสุกแล้วก็แตกมันนะสุกและแตกมันก็จะหอมนะ เราต้องใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะเคี่ยวกะทิและพริกเครื่องแกงไปก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ เริ่มจะได้ที่แล้วนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้กะทิเราก็เครื่องแกงเราก็ได้ที่แล้วพี่ศรีก็จะเติมเนื้อหมูเลยนะคะพี่ศรีใช้เนื้อหมูประมาณ200 กรัมนะ200 กรัม หั่นสไลด์เป็นเนื้อหมูสันคอนะคะพี่ศรีใช้สันคอ หั่นสไลด์นะคะ จะใช้เนื้อหมูผัดกับเครื่องแกง สุกไปประมาณ 50% นะคะ ที่เราต้องผัดเพราะว่าผัดกับเครื่องแกงเพราะว่าเนื้อหมูจะเครื่องแกงจะซึม เข้าไปในเนื้อหมู ก็จะทำให้เวลาเราทานเนื้อหมูก็จะมีความกลมกล่อมอร่อย ในระหว่างที่เราผัดเนื้อหมูเนาะเพื่อนเราก็ใช้ไฟค่อนข้างแรงนิดนึงนะแต่ว่าไม่แรงมากนะเพื่อนนะไฟกลางค่อนข้างแรงนะคะตอนนี้เราก็ผัดเนื้อหมูได้ที่แล้วพี่ศรีก็จะเติมหางกะทินะคะ เห็นไหมคะเนื้อหมูก็สุกพอประมาณเนาะ 50% สุกประมาณ 50% นะคะ เราก็จะเติมหางกะทิลงไป เพื่อนำให้น้ำหางของหางกะทิเนี่ยมา ตุ๋นให้เนื้อหมูเรานุ่มนะ สุกประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ใช้หางกะทิเทลงไปเลยนะคะเพื่อนเราก็จะปล่อยให้ น้ำหางกะทินะคะต้มเนื้อหมูไปประมาณ 20 นาทีนะ 20 นาที ให้เนื้อหมูเรานิ่มนะ 10-20 นาทีนะคะ ถ้าเราทำเยอะก็ประมาณ 20 นาทีแต่วันนี้พี่ศรีทำน้อยเนาะเนื้อหมูแค่ 200 กรัมนะคะก็ใช้เวลา ต้มไม่นาน ก็พอ ต้มไปได้ประมาณ 20 นาทีเราก็จะมาดูเนาะ ตอนนี้เนื้อหมูเราก็ได้ที่แล้วนะคะน้ำแกงเราก็ได้ที่พี่ศรีจะใช้ปรุงด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะน้ำตาลมะพร้าว 1 ช้อนแกงนะคะเพราะว่าเป็นแกงเขียวหวานเราก็ต้องใช้ให้น้ำตาลเยอะนิดนึง 1 ช้อนแกงนะคะ 1 ช้อนแกงใหญ่ๆเพื่อให้ออกความหวานนะคะรสชาติต้องออกให้ครบนะให้ทั้งมีรสหวานเค็มนิดนึงนะคะแล้วก็มีความมันของกะทิและความเผ็ดนะแกงถึงจะออกมารสชาติกลมกล่อมนะคะ จืดเกินไปหรือว่ามันเกินไปก็ไม่อร่อยนะ เราต้องออกรสชาติให้ออกเผ็ดนิดนึง ก็จะมีความกลมกล่อมของแกงนะคะ พี่ศรีจะใช้เกลือ1ช้อนชานะคะ แล้วก็ใช้น้ำปลานะ ตัดความเค็มด้วยน้ำปลาอีกประมาณ1ช้อนแกงนะคะ สังเกตสีสันของน้ำแกงนะคะ จะสวยงามเพราะว่าพี่ศรีตัดด้วยสีของพริกเครื่องแกงสีแดงนะ ประมาณ1ช้อนชานะ แล้วก็เติมในน้ำปลาพี่ศรีใช้1ช้อนแกงนะ เราไม่ต้องเอาเป็นสีเขียวเลยนะคะ เพราะว่าเราใช้พริกเครื่องแกงแดงนิดนึง ก็จะทำให้สีออกมาสวยงาม นี่เป็นรสดีนะคะ พี่ศรีใช้รสดี1ช้อนชา คนที่ชอบก็ใส่ คนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ รสดีหรือว่าผงปรุงรสชูรสนะ แต่ว่าพี่ศรีชอบใช้ผงปรุงรสนะคะ ก็จะกลมกล่อมนิดนึง แล้วก็เติมเนื้อฟักลงไปเลยนะคะ เนื้อฟักเราก็ไปเลือกเนื้อฟักที่แก่นิดนึง เพราะว่าถ้าฟักแก่เนื้อจะแข็งนะ พอเวลาเราต้มหรือตุ๋นออกมาทำให้เนื้อฟักนุ่มอร่อยนะคะ วันนี้เคล็ดลับทั้งหมดก็มาแชร์บอกเพื่อนๆนะคะ อันนี้คือวิธีทำแกงเขียวหวานนะคะ แต่สำหรับเครื่องแกงเดี๋ยวพี่ศรีก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมในคลิปหน้านะคะ พี่เครื่องแกง เราก็จะต้มจนเนื้อฟักสุกเนี่ยประมาณ 20 นาทีนะเพื่อนๆนะ 20 นาทีเนื้อฟักก็จะเริ่มสุกนะ เริ่มสุก แต่นี่ยังไม่สุกนะ ยังก็เริ่มสุกแล้ว แต่ว่าถ้าเราจะให้สุกได้ที่เลยเนื้อฟักจะต้องใสนะ เป็นเนื้อใสๆ เราก็จะพร้อมเสิร์ฟนะคะถ้าเราชิมรสชาติพอดีแล้วเราก็จะใส่หัวกะทินะ ราดด้วยหัวกะทินะคะ พร้อมเสิร์ฟนะ ก่อนที่เราจะเสิร์ฟเราราดด้วยหัวกะทิ กะทิเราจะแบ่งเป็น2ส่วนเนาะ เราจะใช้ทั้งหางกะทิแล้วก็หัวกะทิ ที่เราต้องมีหัวกะทินะ เพื่อความเข้มข้นของน้ำแกงนะคะ รสชาติของน้ำแกงจะออกมาเข้มข้นอร่อย อันนี้เคล็ดลับของครัวไทยนะคะ ถ้าเป็นครัวไทยอาหารไทยนะเขาต้องแยกหัวและหางของกะทินะคะ เพื่อความกลมกล่อมและอร่อยของน้ำแกงนะคะ นี่คือสูตรแบบโบราณเลยนะจ๊ะ เห็นไหมคะ น้ำแกงเราก็จะเข้มข้นขึ้น วันนี้พี่ศรีจะปล่อยให้น้ำแกงเดือดไปสักพักหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ จะเติมใบโหระพานะ เติมใบโหระพา แกงเขียวหวานต้องเป็นใบโหระพานะคะ ถึงจะเป็นสูตรกลมกล่อมหอมอร่อยของเขานะคะ เห็นไหมคะ น้ำแกงเราก็จะเข้มข้นกลมกล่อม หอมมาก นี่สีสวย เนื้อฟักก็จะประมาณนี้เนาะ เนื้อฟักที่สุกแล้วจะใสแบบนี้นะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะเพื่อน นะ จากนั้นเราก็ใส่ผักโหระพาลงไป เห็นไหมคะ เนื้อฟักจะใส ใสอย่างนี้นะคะ นี่คือสุกแล้ว พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ใส่ใบโหระพาเลยนะคะ ใส่ลงไป โหระพาเนี่ยเวลาเราใส่ลงไปนะคะเพื่อน เราใส่ตอนที่น้ำแกงยังเดือดอยู่ใช่ไหมคะ พอเราใส่ลงไปแล้วเราก็ ต้องรอให้น้ำแกงเดือดอีกสักพักหนึ่งนะ ให้เดือดขึ้นมาสักพักหนึ่ง ประมาณวิหรือ2วินาทีให้น้ำแกงเดือดขึ้นมา เพราะว่า ผักที่เราใส่ลงไปเนี่ย ถ้าน้ำแกงไม่เดือดแล้วเราก็ปิดไฟพร้อมเสิร์ฟเลย ก็ทำให้เป็นเคล็ดลับที่ทำให้ผักสดนะคะ แต่ว่า ถ้าจะเราอยากจะถนอมแกงเอาไว้ เพื่อให้น้ำแกง กะทิเนี่ยอยู่ได้นานไม่เปรี้ยวนะ เราจะต้องพอเราใส่โหระพาเราต้องเปิดไฟต่อนะ สักหนึ่งวิหรือ2วิเนี่ยนะคะ ให้น้ำแกงเดือดขึ้นมาแบบนี้ แล้วค่อยตักเสิร์ฟนะคะ แล้วค่อยตักเสิร์ฟ เพราะว่าอันนี้คือวิธีที่เราทำเป็นแกงหม้อใหญ่ๆ ที่เราจะเอาไว้ เราอาจจะขายเป็นหม้อใหญ่ หรือว่าเราอาจจะ มีทำไว้ทานที่บ้านหลายๆคนนะคะ เราก็ต้องปล่อยให้น้ำแกงเดือดแบบนี้แล้วค่อยพร้อมเสิร์ฟนะคะ เพื่อน้ำแกงกะทิเนี่ยจะได้ไม่เปรี้ยว เราก็สามารถที่จะเก็บเอาไว้ข้ามวันได้นะคะ อันนี้คือเคล็ดลับที่พี่ศรีอยากจะแชร์เนาะ นี่พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เนื้อแกงนะ น้ำแกงเราก็สีสวย เนื้อฟักเราก็สวย เนื้อหมูรับรองได้บอกว่านุ่มนะ นุ่มอร่อย สูตรนี้อร่อยแน่นอนนะคะ เป็นสูตรที่ทำกินทำขาย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ลองไปทำทานดูนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า